ในอดีตอันไกลโพ้น เมื่อความร้อนจากยุคเหล็กและไฟเริ่มมอดลง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกอบขึ้นโดยแม่มดก็มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก วันหนึ่ง คุกกี้ในตำนานทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแยมจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ ด้วยพลังและสติปัญญา พวกเขาได้รวบรวมเหล่าคุกกี้ และได้รับการสถาปนาเป็นผู้ครองอาณาจักร เกิดเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอารยธรรมคุกกี้ แต่แล้ว ความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ผู้นำความมืดปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเงาแห่งความชั่วร้ายที่คืบคลาน ดินแดนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง เหล่าคุกกี้ผู้กล้าทั้งห้าได้ยืนหยัดขึ้น และวันหนึ่งในยามสนธยา สงครามกำหนดโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ทำไมถึงน่ากลัว และสยดสยองเพียงนี้
ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยเศษคุกกี้ที่แตกสลาย
ครีมที่เหนียวเหนอะหนะและกลิ่นเนยที่ทิ่มแทงจมูกจนหายใจไม่ทั่วท้อง
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้ประกาศศึกที่อาณาจักรวานิลาแล้ว
หมายถึงคุกกี้ ผู้ที่ปรากฏตัวพร้อมเหล่าอสูรกายเค้กครั้งก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว เหมือนว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้เข้าบุกรุกอาณาจักรในขณะที่ข้าไม่อยู่
ฮะ หรือจะเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ ช่างไม่เกรงกลัว
ต้องรีบตามหาคุกกี้แม่มดแห่งความมืดแล้ว เร็วเข้า
หายไปกับความมืด
ให้เป็นหน้าที่ข้า
เพิ่งจะมาเอาตอนนี้ ไม่คิดว่าสายไปหน่อยเหรอ
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดบังอาจก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ตอบมาซะ
พวกเจ้า รู้เหตุผลที่คุกกี้ถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ฮะ อยู่ๆก็พูดพล่ามอะไรเนี่ย
หรือว่า ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นมาก่อนเลยงั้นสิ
ตลกสิ้นดี ข้าคิดมาโดยตลอด พวกเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขร่วมกันบนโลกใบนี้
ถึงแม้ว่าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงเมื่อล้มลง ถึงแม้จะต้องอ่อนปวกเปียกเมื่อโดนน้ำ เนี่ยน่ะเหรอความสุข
เมื่อใดที่เรารวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้ นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของคุกกี้
ใช่แล้ว ร่างกายอันแสนหวานและความสามารถพิเศษที่พระเจ้าได้มอบให้ทำให้ข้ารู้สึกขอบคุณอยู่เสมอ แถมทุกครั้ง พวกเราทั้งห้าก็ยังฝ่าวิกฤตมาได้เพราะร่วมมือกัน ดังนั้นข้าจึงเชื่อในพลังของเหล่าคุกกี้
โง่เขลาที่สุด พวกเจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยข้าจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าสิ่งที่พวกเจ้าคิดมันผิดมาตลอด
ต้องรีบสกัดไว้ก่อนที่จะถูกโจมตีอีกครั้ง ถอยไม่ได้อีกแล้ว
พวกเราอาจจะเอาชนะได้ก็ได้นะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
นี่คือการไถ่บาป
ให้เป็นหน้าที่ข้า
หายไปกับความมืด
อำนาจแห่งเทพ
นี่คือการไถ่บาป
ให้เป็นหน้าที่ข้า
หายไปกับความมืด
บังอาจนัก พวกคุกกี้ตำต้อยพวกเจ้า หยุดข้าไม่ได้หรอก ไม่มีทาง
คุกกี้แม่มดแห่งความมืด ไม่นะ
<laughs> สมน้ำหน้าแย้มจิตวิญญาณของพวกเจ้า ต้องเป็นของข้าทั้งหมดพลังมหาศาลนี้ ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ความฝันอันยาวนานของข้าจะเป็นจริง หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่สิ้นสุดลง บรรดาคุกกี้วีรบุรุษรวมทั้งคุกกี้แม่มดแห่งความมืดก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหล่าพลเมืองคุกกี้ที่สูญเสียผู้นำต่างต้องเผชิญหน้ากับอสุรกายเค้กกันเองยังยากลำบากเป็นเวลานาน ในที่สุด อารยธรรมคุกกี้ที่เคยเปล่งประกายก็ต้องพบกับเส้นทางแห่งความตกต่ำอย่างช้าๆเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ทั้งอารยธรรมโบราณที่เคยแสนหวาน ทั้งมหากาพย์เรื่องราวของเหล่าวีรบุรุษก็ถูกลืมเลือนไป จนวันหนึ่งณกระท่อมหลังโดดเดี่ยว ภายในเตาอบที่เก่าคร่ำครึของแม่มดก็ได้มีคุกกี้ผู้กล้าหาญตัวหนึ่งที่ดูแสนจะธรรมดาลืมตาขึ้น